อ่ะต้องหาของดีๆให้แม่ ก็เลยหาของดีๆมาให้แม่เอาไว้ติดตัว
ขอดู
หมอดูให้พกทับทิมนี่ทับทิมแพงนะ หมอให้พกมรกต นี่มรกตขายได้ แล้วก็หมอให้พกหยก ความเชื่ออายุจะยืนพกหยกเวลาพกก็ห้อยไว้อย่างนี้ เอาดีๆแล้วดีๆแล้ว นี่
ว่า
วันแม่ที่ผ่านมา ไม่มีอะไรให้ มีแค่อันนี้เอาไหม เอาไหม ไม่มีอะไรนี่คือเงินเก็บทั้งชีวิต เอาไหม เอาไหม เอาไปเอาวางก่อนอ่ะ เอาไหม ค่อยๆใช้ เนี่ย ทอง20 บาท นี่คือ ทอง20 บาทจริงๆนี่
ไม่เอาทองนะเอาทองก่อนเลย เอาตังค์
เอาตังค์ ซื้อทองไปแล้ว หุ้นกันกับหมอแม็กคนละ10 บาท
โอ้โห
เอาทอง10 บาทค่อยๆใช้ค่อยๆใช้ มันมีค่าเอาให้พอลูกก่อน
ไอ้ตู้เย็นเป็นลูกให้เรา ให้เราไม่รู้
เดี๋ยวท้องหล่น อ่ะเอารับดีๆเอาที่ตั้งใจซื้อให้จริงๆทอง20 บาท พร้อมจะดูยัง
โอ้ย